แขกมาแต่ไทยแล้วไป
เฮาเฮาเอาเงินอันน่ะเออเอาเอาคำอันน่ะ ยี่สิบสี่เค ตื้มซี่ก็ได้
โอ้
คันแม่นเฮามีเงื่อนไข
โดยโดยลมลมยินดี
แต่ว่าเงินเงินอันน่ะอันคำอันน่ะ ยี่สิบสี่ เค อันนั้นน่ะคำฝรั่งมันจะแพงเด้
โดย
มันสลึงนึงมัน หกพันพุ่นนั่นน่ะ แต่ว่ามูลค่ามันสิสูง คันมันสูงแล้วเฮาเอาเงินเม็ดเงินเม็ดกับทองเหลืองผสมก็ได้ละ
อืม
แต่ว่าผสมผสมเครื่องต่อเครื่องไหน คันแม่นหลุดมันก็บ่ได้หมายความว่าคันหลุดมันสิเป็นลีดมันสิอ่อน
อืม
เห็นบ่คือคือคือแคนอยู่อันนครพนมเห็นบ่
อืม
เขาเจ้าก็ก็รีดเงินผสมอยู่
อืม
มันหักผสมอ่อน
อ๋อ
อันนึงเงินเม็ดบ่แม่นเขาเจ้าเอาทองแดงผสมทองแดงสายไฟนี่บ่นะ
จาก เชิงพาณิชย์ครับ
แรงเกิน
มันมันมันหมายความว่าอันสร้างเขาเจ้าก็เฮ็ดดีอยู่แต่ว่ามันมันมันระบบการอันน่ะอันบาดเฮาไปใส่ก็ มันเตื้อยไว
โอ้
หมายความว่ามันบ่อยู่ลม
อืม
มันมันสิต่างกันแต่เรื่องผสมโลหะซื่อๆดอกแต่ว่าเรื่องการผ้ลิตแท้มันก็อันเดียวกัน
โอ โอ้ดัดไม้ดัดหยังคือกัน
เออคือกันเบิดคือกัน บัดนี้ต่างแต่ว่าไม้นี่บัดนี้นะ ไม้นี่ คันสิว่าไม้ไม้อยู่นครพนมเขาเจ้าซื้อไปมัน มันมันบาง
โอ้ครับครับ
คันมันบางหั้นเวลาเฮาเหน็บลิ้นเนี่ยมันสิบ่แน่นเวลามันบ่แน่นแล้วเป้ามันเสียงมันสิเสีย
อืม อืม ครับ
เออมันมันมันสิเสียแล้วมันพาให้แขนนั้นพีไว้แล้วมันก็บ่แน่น
อืม
ฉะนั้นเฮาเฮาใส่ไม้ละส่วนหลายแล้วมันไม้หนา
ครับ
คันไม้หนานี่นึ่งมาแล้วเวลาเฮาเหน็บลิ้นแขนก็มันแน่น
ครับครับ
มันแน่นแล้วเสียงเสียงมันก็แน่นดี เพราะเพราะว่ามันหนีบเด้
ครับมันหนีบในหนาเนื้อหนา
เออเออมันมันหนีบได้ดีตัวนั้นนะ เรื่องระบบปรับเสียงระบบนั่นคืออันเดียวกันทั้งละเบิดเลย
อันเดียวกันโอ้ครับ
บัดนี้เรื่องผสมขี้สูตร
โอ้ครับครับ
อันขี้สูตรอยู่อยู่พุ่นส่วนหลายเขาเจ้าใส่บ่แม่นใส่ขี้สูตรสดบ่
เขาก็เป็นของจากนครพนมครับผม
มันมันส่วนหลายมันขี้สูตรอยู่นครพนมนี่มันเขาเจ้าใส่แต่เป่าน้ำหัวมันหั้นมัน บัดนี้เขาเจ้าบ่ผสมหยังแล้วมัน
อืม
เวลาไปติดแคมันถืออากาศร้อนหน่อยหนึ่งมันเปื่อยกว่า
อ๋อแม่นแม่นแม่นครับ
บัดนี้เราบ่บ่บ่ใส่แนวนั้นเราผสม
โอ้ ผสม
อันอัน ขี้สูตรนี่ <coughs> เรามาต้มซะก่อน เรามาต้มแล้วตำขี้ถ่านไฟ
อืม
ตำขี้ถ่านไฟดีเลยเราตอกหลังจากเราตอกเราเราต้มผสมใส่กับขี้สูตร เพื่อหยังเพื่อบ่ให้มันบ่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 ให้มันอันอันตกโมะบ่ให้มันเป็นอันขี้ข่วยก็ให้มันติดดีบ่ให้มันเละ
โอ
อันความหมายนะ
้ ครับครับ
เราต้มนี่มันติดดีเดะ
อืม
แล้วมันสิบ่มีปัญหาเรื่องคันอากาศร้อนนี่มันมันมันก็อ่อนอยู่มันบ่ถึงขั้นเปื่อย
โอ้ครับครับครับ
ผสม
อันอันอันสูตรนี่นะ
ผสมครึ่งต่อครึ่ง
บ่เฮาเฮาเฮาผสมเฮากะเอาโลด
ก็เอา
บัดนี้เฮาต้มไปคือเฮาเคี่ยวขึ้นอ้อยนี่
เออครับครับครับ
ต้มไปแล้วเฮาก็เอาขี้ถ่านไฟค่อยแล้วเฮาก็เอาไม้ให้จับอันเนี้ยจุแล้วเฮาก็ยกขึ้นเบิ่ง
โอ้
คันมันไหลแล่ๆๆๆแล้วมันยังอ่อนอยู่หมายความว่าเฮาจับยกขึ้นเสียมันไหลจุกๆๆลงเออได้บัดนี้นะคันมันนานอยู่แล้วบ่ได้มันแข็งโพดอะนะ
โอ้
คันมันแข็งแล้วหมายความว่ามันอากาศร้อนนี่มันสิติดได้อยู่แต่ว่ามันอากาศเย็นมันติดบ่ได้
โอ้
ตัวนั้นนะอันเพิ่นว่าเอาขี้ข้างบ่ขี้ได้ติดโอ้ยมันบ่มีดอกอันนั้นนะ มันสูตรนั้นมันบ่มีบ่มีไผกล้าเฮ็ด
ครับ
แต่พ่อใหญ่สุดนี่เราก็ยังบ่กล้าเฮ็ดดอก
แม่น
คันมันเพแล้วมันได้ทิ่มเลยอันนั้นน่ะ
อืม
มันต้องแม่นโรงงานพุ้นมันจึงเฮ็ดได้ตัวนั้นน่ะ คันว่าฝีมือเฮาธรรมดานี่โอ้ยเฮ็ดบ่ได้ บ่ได้เด็ดขาด เพราะว่า มันคือแต่กี้เพิ่นเฮ็ดมันได้อยู่สองปีได้ดวงหนึงหั่นน่ะ
โอ
มันบ่มีคน้ซื้อกันแล้วเพิ่นเฮ็ดใส่ก็เฮ็ดได้ลูกนึงเขาเจ้าเอาห้อยไว้แล้วไปเฮ็ดเวียกใหม่
โอ
มื้อหน้าคิด้ออกมาจะมาเฮ็ดอีก
โอ้โห
อันนั้นเขาเจ้าเฮ็ดได้อยู่อันนั้นน่ะแล้วเทื่อสองสามปีจึงแล้วแค่ดวงหนึงอะ
ครับ
ปัจจุบันนี้เฮาเฮ็ดเป็นเป็นผลิตเป็นสินค้าที่เฮาสิเฮ็ดคือเพิ่นมันมันมันบ่ได้
อืม
บาดนี้เวลาการใช้มันก็ต่างกัน
ครับ
เพราะว่าแต่กี้หั้น <coughs> เพิ่นใช้มีแต่แต่งานพิธีกรรมเช่นว่า อ่าบุญส่งเฮือบ่บุญพระเวทบ่บุญนั้นเพิ่นจะเอามาใช้ บัดนี้คือเฮาใช้คุมื้อเฮาใช้ทั่วไปบัดนี้
อืม
หลังจากนั้นมาแล้ว <coughs> เฮาอันนั้นใช้ทั่วไปที่เฮาสิเฮ็ดคือเพิ่นนั้น มันบ่ได้บัดนี้มันเวลามันนั้นหลาย
อืม บ่ทัน
แม่นมันบ่ทัน <coughs> มันพ่อใหญ่สุดท่านละมันหลักการของเรามันก็เดียวกันแหละต่างแต่ว่าขี้สูตรเราหั่นเราเอาเป่า
โอ
เอาขี้สูตร้สด
ครับครับ
<coughs> เรามาตีใส่กับน้ำมันวะ
แม่นครับน้ำมันโซล่า
<coughs> น้ำมันหยอดใส่
ครับผม
คันสิว่ามันมันก็ มันมันบ่ดีปานใดเด้ออันนั้นน่ะ
อืม
ไปตีใส่น้ำมันนั่นน่ะ หมายความว่ามันบ่ดีหม้องใด เพราะว่าคุณสมบัติของขี้สูตรหั้นน่ะมันเหนียวเนาะเจ้าเป็นน้ำมันใส่มันมันบ่เหนียวเดะ มันสิมื่นหั้นน่ะ
โอ้
บัดนี้มันติดไหมอยู่มันหักติดบ่ดีนะ
อืม
อันความหมายของมันน่ะนะ
ครับผม
มันมันบ่คือเฮาต้มซี่เฮาต้มนี่เฮาติดติดแล้วมันติดเลยนี่นะ
อืม
ติดแล้วมันติดอยู่หั่นแหละ
ครับ
มันบ่ถึงว่าขั้นสิเปื่อยเสียนั้นคืออันแคนอยู่นครพนมฮะ
อืมครับครับครับ
บัดนี้บัดนี้เรื่องการเรื่องการเฮ็ดเต้าบัดนี้คือกัน เฮ็ดเต้านี่เฮาเฮาก็เฮ็ดปากมันยาวขึ้นนี่
อืม
ปากมันยาวขึ้น
ครับผม
ปากมันยาวนี่เพื่อหยังมันมันมันบ่แม่นว่าเพื่อให้มันงามซื่อๆเดะ มันมันปากมันยาวนี่มันอิงตามลมเข้าลมออก
โอ้
ตัวนี้ตัวนี้มีส่วนสำคัญ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าลมนี่ก็ก่อนมันสิเข้าไปหาลีนมันแบบเดียวกับอันแซกโซโฟนหรือว่าแบบเดียวกับอันเครื่องเครื่องอัดเสียงเด้ อัดเสียงนี่เสียงคนร้องนี่ลางเทื่อคือควายนี่มันบีบเข้าไปแล้วมันไปร้องซะแบบเสียงบอกม่วนๆมันก็ มันสาเหตุเป็นตัวนี้
อืม
แปลว่าเฮาเฮ็ดยาวเท่าแฮ่งดีตัวนี้
โอ้
มันดีบ่ว่าเวลาเฮาเป่ามันก็มันฮีดเสียงเข้าไป
อืม
มันมันฮีดเสียงเข้าไปแล้วหูนี่ต้องให้มันซื่อ
อืม
คือเขาเจ้าเฮ็ดอยู่อยู่ฝั่งนะเขาเจ้าเลยเฮ็ดเต้าอันนั้น อันเป๊ะๆกว่าเป๊ะยังบ่แล้วยังไปเบาะทางในเข้าอีก
โอ
โอ้ยอย่าไปตีเพิ่น
้
บ่
อื
มันเว้าเรื่องเต้าคนละระบบ
ม อืม
เว้า
เวลาเวลาเป่าเข้าไปมันบ่คือกันเด้ มันเว้าอันเป่าเข้าไปลมมันสิดัง
ครับครับ
คืองูเห่านี่ก่อน
บางเทื่อก็ผู้เป่ามักบ่คือกันเด้
บัดนี้ ตัวยาวนี่เนาะตัวยาวนี่เวลาเขาเป่านี่เสียงเสียงมันเสียงมันสิแน่นก่อน เสียงมันสิแน่นและเสียงมันสิสิสิจูบดีก่อน แล้วคนก็ว่า
มันเต้ามันเต้าลมเด้
เออลางคนก็ว่าโอ้ยเตานี้มันมันบ่เกี่ยวกับโทษนี่แหละตัวการใหญ่
มันมันเป็นให้ตุ้มลม
หมายความว่ามันสิลมจูบลมบ่จูบมันก็ขึ้นกับเต้าวันนี้แหละ
อืม
อันอันตัวนี้มันมันมันหัวใจสำคัญมันที่สุดเนี่ยเรื่องเตา นักสร้างเขาเจ้าว่าโอ้ยบ่มีปัญหาติแล้วคนก็ไปซีฮูบักใหญ่กว่า ซีฮูบักใหญ่ <laughs> บาดนี้เป่าเข้าไปลมลมมันเข้าหลายแล้วมันตาสวดออกพุ่นได้มันเป่า
คันสิเว้านี่
บัดนี้คันหูมันน้อยหลายเด้
บางคนเพิ่นเพิ่นค้นคว้าหลาย
อ่าหูหูมันน้อยหลายแล้ว ลมให้มันเข้าน้อยบัดนี้มันแน่นเอิกพิบัดเนี้ย
อืม
มันฝืด ฉะนั้นหูตัวนี้ต้องให้มัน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 ละเอียดหูตัวนี้นะ
ครับครับ
วิเคราะห์ค้นคว้า
มีหยังวัดบ่ครับ ยามเราเจาะ
อันตัวนี้เฮาใส่เฮาใส่ดอกสว่านก็ได้
เอาเส้น
เอาเอาสว่านแปด แปดมิลหรือว่าเก้ามิลนี่ก็ได้บ่ฮอดบ่ให้มันฮอดเซน คันมันฮอดเซนนี่มันสิใหญ่
แล้วก็ลมลมลม
อืมครับ
มันใหญ่แล้วเวลาลมเข้ามันเข้าหลายแล้วมันมันเมื่อยเฮา
ลงอีก
อ๋อครับครับครับ
เวลาเฮาเป่าหลังสร้างกันโอ้ เกือบล้มอยู่ฟอยหูบักใหญ่
ครับครับ
บัดนี้แคนนั้นมันอยากดังอยู่มันเลียมันเขาเจ้ามันเฮ็ดดีอยู่แต่ว่า บัดอันเนี้ยอยู่เตานี่เวลาเขาเป่าลมเข้ามันเข้าหลายพวก เข้าหลายมันพาให้เมื่อย
กินรถ
เออแม่นแล้วมันกินลมลางคนก็เฮ็ดพวกนี้น้อยๆก็ บัดนี้พวก
ผงผงน้อย
บาง
พวก
นะครับ
สร้างบางสร้างบางสร้างก็โอเค
เออ บางบางบางสร้างเฮ็ดอันพวกนี้บ่มี เพิ่นว่าอาศัยว่าลมเข้าไปแล้วไปต่ำโลดก็ ไปต่ำโลดให้มันมันดังแฮงแต่ว่ามันแพลีนมันเด้
อ๋อ
หมายความว่าลมเข้าไปแล้วไปต่ำลีนมาเดียว
ครับ
คือพวกมันนี้ใหญ่เท่าใดแฮ่งดี มันใหญ่แบบเดียวกับกระโปงพาวนี่ก็
เฮ้ยเป็น
เวลาเวลาเขาเป่าเข้าไปลมมันสิไปขังมันซะก่อน
อืม
ลมไปขังแล้วมันจะไปต่ำลีนมันแล้วมันพาให้แคนนั้นดังทุบ ม่วนแล้วก็ลีนแคนนานๆที
อืม มันสิบ่ได้ปะทะกับลิ้นโดยตรง
แม่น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 มันไป้มันไปอันอันอยู่พวกซะก่อน
โอ
<laughs> บัดนี้หลักสร้างเขาเจ้าเฮ็ดพวกน้อยๆเวลามันถูกกระทบกระเทือนได้ขี้สูดอ้อได้มันตูดขึ้นเนี่ย
โอ
มัน้ตูดขึ้นแล้วมันมันลีนให้มันไปไปไปดาดกับอันนั้นพวกนั้นแล้วมันดัง้
โอ
มันดังอัน
มัน
อันอันแก๊ดแก๊ดแก๊ดอะก่อน
แก๊ดเกียดอ๋อครับครับครับเข้าใจ
นั่นแหละสาเหตุมัน
มันแก๊ดเกียดโอ้
มัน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 เรื่องการผลิตมันก็แตกต่างกันน้อยเดียวดอก
ครับครับ
แต่ว่าหลักสูตรอันเดียวกัน อันตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยตอนตอนเจ้าอนุเสียไซหันอยู่เวียงจันทน์นี่บ่มีคนเด้ บ่มีสร้าง
อืม
แปลว่าเวียงจันทน์นี่มันห่างห้าสิบปี ถูกถูกอันนั้นอันสงครามทำลายเด้หลังจากหลังจากนั้นมาแล้วแม่นแม่นสร้างนี่แล้วแม่นอันอันตอนนั้นสยามแล้วกวาดต้อนไปหมดเอาไปหมดอยู่เวียงจันทน์นี่บ่มีคน
ครับ
บัดนี้ต่อมาแล้วมีมีอาจารย์โก้นอาจารย์โก้นเราละเป็นพ่อค้าขายยาฝิ่นกว่าแต่กี้มันมันแต่กี้มันกฎหมายมันบ่เคร่งครัดคือคุมื้อนี้เดะไปแล้วเราเอาฝิ่นแล้วเลาะไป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 ขายแล้วไปเห็นสร้างเฮ็ดแคนอยู่ขอนแก่น
อืม
แต่กี้แต่กี้ไปมาลาวนี่บ่มีหนังเสียหนังสือเดะถ้าแนมเจ้ามีเงินเจ้าอยากไปไสก็ไปเพราะกรุงเทพก็ไปโลด
โอ้ครับ
เพราะว่าเขาเจ้ายังถือเป็นอันเดียวกันนี่
ครับครับ
แต่แต่แต่สมัยก่อนหลังจากนั้นเราเราไปเห็นอันน่ะคนอันนั้นน่ะเฮ็ดแคนอยู่ขอนแก่นแล้วเราเราไปขอเรียนเพิ่นเอาฝิ่นมาจ้างเรียนเพิ่นว่า
โอ้
หลังจากนั้นเราเรียนเป็นแล้วอ่าตอนอันน่ะอันอ่าเจ้าอนุเสียไสแล้วต่อมาแล้วแม่นแม่นเราเป็นผู้ทำอิฐมาสอนคนลาวคืนนี่นะ
อื ม
อัน
ชื่อหยังบ่ครับ
ชื่ออาจารย์โก้นตายแล้วแหละเพิ่นตายได้เกือบฮอดสี่สิบปีแล้วมันแคนอยู่ขอนแก่นให้เขาเจ้าแคนแบบเดิมเขาเจ้ามันสิเป็นแนวใดใดแคนแบบเดิมมันบ่แม่นแนวนี้เดะมันเขาเจ้าเรียนข้อมันเรียนเรียนข้อลงมาจังซี่เนี่ยมันเรียนข้อเจิดลงมาลุ่มมันสิแล้วบัดนี้ลูกลูกปลายลูกทางเทิงก็มัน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 เพียงกันมันเสมอกันจังซี่นี่นะมันแคนแต่ก่อนนะนี่
อ๋อ อืม
อันอันอันมันเป็นจังซี่เนี่ยแคนแบบนี้แล้วแม่นออกจากขอนแก่นหมดนี่นะ
อ๋อ
เริ่มออกจากขอนแก่นแคนแบบนี้นะ
ครับครับ
มาจังว่าอันนั้นมาปีพันเก้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบปลายบ่แล้วเพิ่นเพิ่นมาสอนกันทำอิฐก็เอาตำราแบบขอนแก่นนั่นแหละ
อืม
บัดนี้ต่อมาต่อมาบ้านเมืองมันเจริญแล้วหลายคนแล้วก็ไปทั่วโอ้มันบ่งามสินะแท้จริงเนี่ยนี่มันดีมันดีอยู่บ่ว่าเวลาลูกเนี่ยมันแทบกันก็เฮามัดก็มันบ่มักแตก
โอ้
มัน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 บ่คือเฮาเฮาเรียนแบบนี้เฮาเรียนแบบนี้หมายคือว่าลูกมันมักอยากแตกปลาย
อืม ครับครับ
มัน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 บ่แทบกันเด้
ครับ
ต่อมาจังว่าเจ้าทวงค่อยทวงเจ้าทวงค่อยทวงแล้วก็เลยว่ามาเฮ็ดแบบใหม่
โอ
อันนี้เขาเจ้าว่าฮ้องว่าแคนแคนหางนกยูง
้ โอ้ แบบนี้บ่ครับ
แม่นแหละแล้วต่อมาแล้วจังว่าเจ้าก็เปลี่ยนแปลงข้อยก็เปลี่ยนแปลงสุดท้ายแล้วมาเฮ็ดแบบนี้เบิดอยู่อีสานก็เฮ็ดแบบนี้อยู่ลาวก็เฮ็ดแบบนี้อย่างนี้นะอันอันสร้างแบบเฮ็ดแบบเก่าบ่มีกับกับตอนนั้นแต่ก่อนให้เลยแม่นสร้างนี่มันเป็นนั่นน่ะเว้าเรื่องแคนนี่เกิดทำอิฐแล้วแม่นมันมันเกิดอยู่นำพวกชนเผ่า
ครับ
พวกชนเผ่าเบิ่งมีแบบสิเอาแบบให้เบิ่ง